เอาละครับทุกคนวันนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่ใน Free Fire กันอีกครั้งนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยเออเราก็จะไปเกรียนเพื่อนกันอีกแล้วนะฮะก็ไม่ว่าจะเป็นการที่เรานั้นขังเพื่อนไว้นอกหมอกจนเพื่อนเกือบตายนะฮะแล้วก็เวลาเพื่อนไป fight ข้างหน้าเนี่ยเราก็ปาสกายเลอร์ฮะทำลาย ice wall เพื่อนเรานะฮะเรียกได้ว่าคลิปนี้เนี่ยคงจะปั่นป่วนกันน่าดูนะฮะซึ่งที่สำคัญเนี่ยเราก็ กดกับเพื่อนหนึ่งคนแล้วก็ไปสุ่มผู้เล่นอีกสองคนนะไม่รู้ว่าวันนี้เราจะโดนด่ากันไหมฮะทุกคนแต่ว่ารับรองความสนุกกันได้เลยโอเคครับทุกคนก็ไปติดตามกันได้เลยนะครับ โอเคฮะทุกคนเรามาอยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยซึ่งวันนี้เนี่ยเป้าหมายเราคือหมู่บ้านโคโนฮะโคโนเฮนะฮะทุกคนก็ หมู่บ้านนี้เนี่ยมันจะมีปืนแปลกๆอยู่นะทุกคนก็จะมีพวกปืนเอ่อปืนคอร์ดที่มันยิง ice wall ไวอ่ะเออแล้วก็ไอ้พวก เอ็ม หกสิบ พวกเนี้ย มันจะหามาแล้วก็จะยิง ice wall เวลาเพื่อนเราบู๊กับคนอื่นอยู่ฮะโอ้โหแต่ว่าเพื่อนเราลงไปละ โอเคครับทุกคนหลังจากฟาร์มมานานเนี่ยผมก็ได้สองอีลินมาติดมือแล้วก็ได้ เอ็ม หกสิบ เวลสามมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะทุกคนก็จังหวะนี้เนี่ยผมก็ตัดสินใจว่าผมจะไปเกรียนเพื่อนกันต่อเลยดีกว่าซึ่งเพื่อนผมนั้นเอออยู่ทางด้านของโรงไฟฟ้าแล้วก็นั่นแหละก็ประมาณนั้นฮะซึ่งเราจะไปเจอกันแถวๆจุดนั้นนะฮะทุก เจ้าเนี่ย
อืมใช่แล้วครับปากีสถานนี่แหละครับ
โอเค ได้เลย
พิซซ่าตลอด
โอเคฮะทุกคนเออตอนนี้เนี่ยเพื่อนเราสองคนที่เราสุ่มมาเนี่ยก็อยู่ข้างหน้านี้เลยนะ ซึ่งวันนี้เนี่ย เราจะมาเกียร์แบบเต็มพิกัดเลยนะเรียกได้ว่าสกายเลอร์ให้เพื่อน ice wall แตกก็ก็มีอ่ะมีพร้อมอ่ะ แล้วก็ไม่ว่าเพื่อนจะแบบไปอยู่ในบ้านเล็กๆเดี๋ยวเราจะอันนี้ให้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะ ice wall แข่งให้
แต่เราเชื่อคนไหนทั้งเกมเลยว่า
ฮะ
ที่ดาวกระจายทั้ง นี้ไม่ถึงมัน
เรายิงเรียกเท้าให้เพื่อนเลยนะทุกคน เฮ้ยเพื่อนเรานี่ป่ามั่วเลยอ่ะ ไม่เราต้องเดินตามเพื่อนเว้ยไม่ใช่เราเดินนำหน้าเว้ยทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนโดนเซิงเราจะได้ เราจะได้ช่วยฝั่งโน้นฮะ นี่เก็บ ice wall ไว้เยอะๆเลย ไม่รู้อะเราก็อยู่อยู่กับเพื่อนอะอยู่กับเพื่อน โอ้โหเพื่อนเราปาดีรัวเลยฮะ เพื่อนไปหายิงหน่อยเราจะได้จำไรบอกเฮ้ยข้างล่างนี่ เอาละได้จังหวะละ เฮ้ยเพื่อนใจกันบอกสิ ระวังโดนยิงนะ
I need glue wall.
ระวังโดนยิงเพื่อน ไอวอด่วนไอวอด่วน เฮ้ยนี่แหละจังหวะนี้ จังหวะเพื่อนตั้งไอวอเราก็ต้องอย่างนี้เลยเฮ้ยเราจะโดนเซิร์ง โอ้ยเพื่อนเราโดนอ้าวเราไม่มียาด้วยว่ะทุกคน โอ้ยเพื่อนเราหลบ เฮ้ยเฮ้ยด้านข้างมาด้านบนมา ยิงเลยยิงเลยจังหวะนี้เพื่อนเราไปข้างล่างละ เพื่อนเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราช่วย <laughs> ไม่รู้ว่าเพื่อนจะเปิดไมค์ด่าเราเปล่าวะทุกคนวันนี้อะ <laughs> ข้างบนข้างบน โอ้ยเสียดายเราไม่มีสโคปว่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปหายารับประทานแถวนี้ก่อนดีกว่า ซึ่งตอนนี้สกายเลอร์เราก็รีมาอีกครั้งแล้วนะทุกคน <laughs> มา หายาหายาก่อน วันนี้เนี่ยเฮ้ยเพื่อนเราโดนเซิงเพื่อนเราโดนเซิง สวยเพื่อน มาเดี๋ยวเราช่วยเพื่อนก่อนโอ้เรียบร้อยฮะ คิวคิวเฮ้ยข้างบนมาข้างบนยิงมา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เราให้วอก่อนโอ้โหยาเราไม่มีเลยฮะพี่ชาย และจังหวะนี้เราต้องช่วยเพื่อนเราต้องช่วยเพื่อน <laughs> เพื่อนเราโดน กระแสมหาวายุ ข้างหลังมาแล้วนะพี่ชาย มาเดี๋ยวเราช่วยเพื่อนกันก่อนละเดี๋ยวเราแพ้ เรียบร้อย ตัวข้างบนล้มแล้วเพื่อน เดี๋ยวไปซ้ำให้ เฮ้ยเพื่อนเราโดน เอาละจังหวะนี้ตึงมือแล้วพี่ชายยาก็ไม่มีเพื่อนก็ล้มสอง เหตุผลเนื่องจากว่าเกลียนเพื่อนเยอะเกินไปเพื่อนบอก เฮ้ยตัวนี้มันไดโนโซรัสนี่หว่า โอเคขออนุญาตเก็บของก่อน
ไปค่ะกำลังไปกำลังไปช่วยอยู่ค่ะ กำลังไปช่วยอยู่ค่ะติดอยู่ค่ะ
<laughs>
ไปชุบกู
เฮ้ยข้างบนมาข้างบนมา
กูดีเบอร์สาม
ดูง่ามตูนดูง่ามตูนหน่อย
นี่ คาถาลมและแสมหาวายุ
เรียบร้อยเจอเราเซิร์งไปดิ
กล่าวเวที
นั่งหัวไม่ติดว่ะทุกคนเมื่อกี้อ่ะเฮ้ยข้างบน
Quadra kill.
กล่าวไปเลย
ติดหัวไปหนึ่ง
แต่ดูโหมันไม่เนิงนะ
มาเดี๋ยวเราเล่นเลยดีกว่า
ได้ อุ้ยกากมาก ข้าวเนิงเลย ไป
เรียบร้อย เหมือนเพื่อนเราจะมีประเด็นกับเราแล้วอ่ะทุกคนตอนนี้อ่ะ โอเคขบวนยิงมาด้วยนะ
ผมความมีตื้อต่อเนิงที่เปล่าเลย
ภาษาอะไรวะเพื่อน
Dominating.
Help me!
รู้สึกว่าเหมือนเพื่อนเราจะหัวอุ่นนะทุกคน
กลัวมาก Thanks.
งาบตูดสีทองทอง
ไม่ชุบกูพูดอะไรมาก
เฮ้ยมันไปชุบเพื่อนมันเว้ยทุกคน
ชุบกูดี
ไม่ชุบเพื่อนเพื่อนไม่เห็นหรอว่าคนเยอะเนี่ย
กูดีบิซาม อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วได้ชุบรู้ก็มีก้าเฮ้ยรู้ ได้ชุบรู้ก็มีก้าเฮ้ย
เรียบร้อยทุกคน อ่าบอกตี้ไปดีเขามีเข็มด้วยนะทุกคนใครอยากได้เข็มไปซึ่งคน เออผมแหละต้องต้องเป็นคนได้เข็มนี่แหละมาไปเลยแล้วกัน
ชุบกูดีเบอร์สองอุ้ยโหที่หนึ่งไปก็ได้ก้อย
คือคนที่ยี่ นะ ชุบหน่อย
มึงเลย
เฮ้ยมันมีเข็มด้วยนี่ไงเพราะว่าแต่ผมที่ผมรู้ว่าทำไมมันมีเข็มนะเพราะเพราะว่าเออมันเป็นตี้ตี้สุดท้ายนะตัวสุดท้ายของตี้เออประมาณนั้น โอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราไปชุบเพื่อนกันดีกว่าฮะเพราะว่าเพื่อนบอก ซุปหน่อยอะไรประมาณนั้นอ่ะ โอเค
ว้า ของเลยนะบิลาฟอนวัว
เฮ้ย ได้เพื่อนเดี๋ยวเราไปเกียนเพื่อนเองเพื่อนอยากโดนเกียนใช่ไหมล่ะของเราครบนะตอนนี้คาถามหาวายุกับสกายเลอร์นี่มีพร้อมเลยอ่ะเฮ้ย เพื่อนเราข้างหลังเพื่อนเราโดนเซิร์ง เรียบร้อยเพื่อนเราช่วยสวยไหมพี่ชายสามยิงเลย
Rampage.
ข้าวละอยู่เนาะ
อ่าเรียบร้อยฮะเกียร์เพื่อนสำเร็จแล้วหนึ่ง อี เอ
เมื่อไหร่ปอยอ่ะ อ๋อ
เพื่อนบอกเพื่อนท้อ
บ๊ายบาย
โอ้เพื่อนเกือบตายดูเลือดเพื่อนนะทุกคน ผมว่าเพื่อนน่าจะโกรธแล้วอ่ะตอนนี้คนดู
เจอความตัว
โอ้โห ไม่รู้ทุกคนได้ยินเสียงเพื่อนหรือเปล่าแต่เพื่อนพูดเสียงอะไรก็ไม่รู้อ่ะผมก็ฟังไม่ชัดเหมือนกันเพราะตอนนี้ผมพูดเสียงดังมากเลยนะอะไรประมาณนั้นเฮ้ยเพื่อนเราจะโดนเหมือนเพื่อนเราโดน เพื่อนตั้งไอ้บอลเลยเพื่อนเดี๋ยวเราทำไรบอย รอเลยรอเลย ได้แหละเพื่อนเราวิ่งไปแล้วเบอร์สาม ไปเลยเพื่อน มันอยู่แถวนั้นแหละ ใต้วอ คาถามหาวายุ เรียบร้อยไอ้วอแตก คาถามหาสกายเลอร์ เรียบร้อยตายหนึ่งเหลือแค่ข้างบนนะอ้าวแล้วเพื่อนเราตายโอ้โทษทีว่ะเพื่อน ชุบได้เปล่าโอ้ชุบไม่ได้ละ ตอนนี้เราต้องแบ่งเพื่อนเว้ยเพราะไม่งั้นเนี่ยเออเพื่อนเราจะโดนด้วย โคตรเกลียดอะบอกเลย ไอ้ง่ามตูดทองนี่เนี่ยวันนี้มาเพื่อเองว่ะเพื่อนชาย ขออภัยด้วยนะคนในคลิปฮะถ้าถ้าแบบเอ่อ กิริยามารยาทไม่ค่อยดีก็ขออภัยมาณที่นั้นด้วยนะฮะ ไปแล้วจ้า มันฝั่งนี้มีอยู่บ้านเนี่ยไม่มีนะทุกคนแต่ว่าตรงนี้มี เฮ้ย สวย ดึงหัวไม่ขึ้นอ่ะพี่ชาย เหลือแค่ข้างบนเฮ้ยข้างบนสอง สวยหมดไปแล้วหนึ่งตี้ โอเคครับเพื่อนวิ่งไปเลย เพื่อนวิ่งไปเลย เฮ้ยเราโดนเซิร์ง ผมว่าเราต้องจริงจังแล้วว่ะทุกคนเราจะมาติดเล่น จะมาเกรียนเพื่อนไม่ได้ละ มาจริงจังจริงจัง จ่อยวอลเลย เรียบร้อยเหลือแค่ข้างบนนะผมเพราะทำไมผมถึงรู้เพราะว่าเขายิงมาฝั่งนี้อ่ะทุกคน เออประมาณนี้ หรือเปล่าเฮ้ย ข้างล่างนี่แหละ
พี่จันพี่
เรียบร้อย
ตัวนึงกินข้าวยาจัน
Killing spree.
เรียบร้อยกิ้ว โอ้วันนี้ยังไงเราก็ได้เกียร์โคนอยู่นะทุกคนโอเคซึ่งผมมาเกียร์นี่นะก็เป็นแรงที่ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ฮะถ้าเป็นแรงสูงเหมือนพวกแกนพวกนี้ เพื่อนอาจจะแบบซีเรียสนะฮะแต่ว่าแรงประมาณนี้ผมว่าคนดูก็อาจจะแบบโอเคไม่เท่าไหร่นะทุกคนก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะที่มาดู stream นะเอ้ยไม่ใช่ stream ดิขอโทษดูคลิปนี้จนจบนะโอเคก็